คือทำไม
เลือกเลือกให้พี่วาอันหนึ่ง
คือตั้งแต่เพจยอดดีมีคนติดตามคือไงคือไม่เรียกกูแล้ว
ป๋องก็ลงป๋อง
อันนี้คาถาเหรอ
คาถา อ่าครับผมอ่าสวัสดีครับพบกับติดอ่างท้าทดลองอีกเช่นเคยครับผมนี
เสื้อเสื้อ่ไปไหนเนี่ย
เพื่อเอาไปซักแห้งอยู่ซักหลายวัน มันมีอะไรแบบเชื้อรา มีอะไรเงี้ยมีเชื้อโรคเยอะ
แล้วแล้วนี่เอาเสื้อผมใหม่ไง
ใช่ยืมยืมยืมหน่อยยืมมาเฮนเดอร์หน่อย
อ่าวันนี้มาทำอะไรครับ
อ่า
ทำไมมีแก้วเยอะเลย
จากที่ ตอนนี้เป็นกระแสเป็นไวรัลอยู่ที่ต่างประเทศ
เขาทำไงครับ
อ่าเป็นการเล่นเป็นการเล่นเป่าเป่าป๋องเป่ากระป๋องจากแก้วอ่านี่แบบคลิปนี้เลยเอ้า
ปอกกระป๋อง อ๋อ
นี่ อ่า
Does that actually work?
นี่
Let's find out. All right, so we have our cup here, we have our empty soda can. We're just gonna stick it in just like that, and we just blow and it should pop out. Ready? Three, two, one. <laughs> No way, it actually works.
เราเห็นกันไปแล้วนี่ วันนี้เราเลยสรรหาภาชนะที่พอจะใช้ได้ ในบ้านของเรามาหมดเลยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอย่างเก้าอย่าง เดี๋ยวเราลองดูว่าอันไหนจะ ใช้ได้บ้าง
อ่า
อ่ะมึงเลือกก่อน
ผมเหรอ
อ่ามึงลองก่อนเลย
ถ้าอยากที่ดูในคลิปนะ
อ่าเอาแบบใกล้เคียงเขาอ่ะ
อ่าผมเลือกหลายๆอันได้ไหม
ได้
อ่าอันอยากลองอันเนี้ย
ได้
เพราะในคลิปมันเหมือนเป็นแก้วพลาสติก
อ่ามีแก้วพลาสติกใช่แล้วก็เป็นแก้วกาแฟ
เฮ้ย แล้วมันจะได้เหรอพี่มันมันไม่สุดอ่ะ
เฮียแล้วไง ไม่แน่ไม่แน่
ต้องลองฮะต้องเป่าอย่างนี้ฮะ
อาจจะต้องลองใช่ ถือได้ ถือเลยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยได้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 
เห็นทันได้ไหมเห็นนะ เฮ้ยขอที่ขอที่ขอที่
ไอ ไอไออันนี้ได้อันนี้ได้
ไอ้เชื่อไม่น่าเชื่อ อ่า
ได้ได้
มาขอลองหน่อยขอลองอันนี้หน่อย เฮ้ยแล้วถ้าถ้ากูทำไม่ได้อะ
อันนี้คาถาเหรอ
คาถา เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้ผ่านแล้ว
ผ่านไปหนึ่งอ่ากูอยากให้มึงลองอันนี้ได้ไหม
โอ้โห
ลองลองอันนี้
อันนี้เอออันนี้แปลกดิ
ไอ้เหี้ยถ้าอันนี้ ประเทศไทยทำได้ Amazing นะฝรั่งงงนะ
อ้าว
ฝรั่งทำมาได้นะ
เฮ้ยผมว่าได้ว่ะ
อ่าลองดู
มีมีความรู้สึกต้องใช้คาถาหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยได้เฉย
ไอ้เหี้ย มาไงวะไอ้เหี้ย เฮ้ย
อ๋อผมรู้แล้วมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
อ่าอากาศพลศาสตร
ลม์ดันตูด
ลม นี่แหละที่เขาไปใช้ที่ ปล่อยกระสวยอวกาศอะนาซา
อ๋อเป็นทฤษฎีนี้เลยใช่ไหม่เอ้ยไปไกลแล้วเนี่ย
ใช จริงถ้านาซาถ้า <laughs>
ไม่พี่ไปไกลแล้ว
ถ้านาซามาดูเราซะหน่อยเนี่ยกูว่าจะพัฒนาให้แบบจรวดเขาแรงขึ้นอีก
เฮ้ยผมผมเหมือนผมคิดอะไรออกเราเราเล่นแข่งกันไหม
มาดิ
ก็คือ เป่าจากอันนี้ให้ลงอีกแก้วหนึ่ง เอาไหม
ให้ลงอันนี้ดีกว่า
อ่ะเอาเอาไหม
ให้ลงอันนี้ดีกว่า
อ่า
เอาง่ายหน่อยมาดิ
อ่ะเดี๋ยวจะ
เลือกเอาเอาเอาอันนั้นมาด้วยอ่ะเอาอันนั้นมาด้วย โอเคครับเราได้ challenge กับไอ้จวย
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาให้เลือกกันคนละอันเนี่ยหนึ่งวัสดุเป่ากระป๋องเนี้ยป๋องเนี้ย ให้ลงเนี่ยแก้วใบใหญ่
ให้ลง อ่า
อ่ะ
ได้
ให้ตากล้องเลือกให้ดีกว่า
อ่าให้ตากล้องเลือกให้มันมีกี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดงั้นเอาออกอันหนึ่ง
อ่า อ่าได้
อันนี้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 ง่ายไป
เฮ้ยอันนั้น อ่าได้ได้อันนั้นง่ายอ่ามา
อ่า อ่ะ
เลือกให้เลือกให้ไอ้จวยครับ
อ่ะคนละสาม
ไอ้จวยนะ
อ่า
อ่า
ไอ้จวยเอา ไอเนี่ยแก้วเนี่ย
เนี่ยครับ
ไม่ใช่
นี่
นู่นนู่น
นี่
นู่น
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวโดของผมอ่ะของผมอ่ะ
อ่า
วันนี้เอาถ้วยไป
ไม่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเหรอ
ทำไมทำไมรายการนี้มีแค่สองคนอ่ะ
ได้เชิญเชิญได้
ทำไมทำไม
เฮ้ยเอาเล่นได้นะ
เชิญได้
ทำไม
เล่นได้เล่นได้อ่ะอ่ะนี่อ่ะพี่แหวนเลือกให้พี่วา
อ้าว คนละสองคนละสอง
ไม่ใช่คือทำไม
เลือกเลือกให้พี่วาอันหนึ่ง
คือตั้งแต่เพจยอดดีมีคนติดตามคือไงคือไม่เรียกกูแล้ว
มีใครอยากจะแจ้งว่ามาได้ครับเพราะรายการเราเป็น
อ๋อ
เออ
รายการเปิดเป็นรายการแบบ
อ๋อ
เหมือนเหมือนสวนสัตว์เขาเขียวอ่ะอ่ะเราสามารถใครสามารถเดินเข้ามาได้
อ่ะ แหมก็นึกว่าทางคลิปจะเอาเอาแค่สองคน
อ่ะเลือกเลือกเขา
แก้วเขียวไอ้วะ
อ่ะ
ทำอะไร
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
อ่ะ พี่เชื่อไหมว่า เราผมสามารถพวกผมสามารถทำให้กระป๋องที่อยู่จากตรงเนี้ย ลงมาอยู่ในนี้ได้
อ่ามาอยู่นี้ได้
โดยไม่ใช้มือเลย
challenge challenge
อ่า challenge
เออ
แล้วใช้อะไร
ฮะ
ใช้อะไร
นี่ไงไข่แก้วอันนี้ของพี่วาอันนี้
ใช้แค่แก้ว
อ่า
ของผมอันนี้
ไม่ใช้มือเลยจับอย่างนี้เลย
ไม่เชื่อ
อ่
อ่
ไม่
า
า
เชื่อ
ไม่แล้วอันนี้ของของของพี่เนี่ย
ไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ยของกูอย่างเหี้ยเลย กูว่างง
คนละกี่ทีอ่ะ
อ่ะ ให้สองคนละสองทีพอ
อ่าคนละสองที
ไม่ลงคือไม่ลง
ไม่ลงคือไม่ลง
ลงคือ
ไม่มีอะไรแค่ทดลอง
ลงคือเอาไป ให้มันตื่นเต้นหน่อยว่ะเอาไปห้าร้อยเอาห้าสองล้านอะไร
สองล้าน เอา
เห็นกูเป็นใคร
แต่
ห้าร้อยพอ
เฮ้ยเอา
เอามา
ดีนะกูรู้ตัวทัน
ห้าร้อยนะห้าร้อยห้าร้อยถ้าลงภายในสองครั้งเอาไปห้าร้อย
ห้าร้อย
นี่ก็สักสี่ร้อยหกสิบ ไม่ต้องห้าร้อย
สี่ร้อยหกสิบไป
โอเคโอเคโอเคอุ้ย
อ่าให้เจอคนแรกอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ขอให้ลงไอ้นี้
ลงเลยอ่ะ
โอ้โหลมลมลม
อ่าหนึ่งนะ ดูเหมือนก๊อฟเหมือนก๊อฟดูต้องดูทิศทางลง เหมือนก๊อฟเหมือนก๊อฟ
แล้วนึง
ใช่เราจะมาโทษลงไม่ได้ครับ
ใช่
โอ
เรียบร้อย
้
หมดสิทธิ์ห้าร้อย อ่ะผมก่อนดีกว่า
คุณก่อนเลยฮะ
ถือไปเลยถือไปเลย
<laughs>
ผมนี่เทพเจ้าอยู่แล้ว อ่ะ อีกทีนึงขออีกทีเดียว
เลือกแบบ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
เหี้ยแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเกือบได้ห้าร้อยตัวเองอะ
อ่ะ
อ้าวพี่วา
ห้าร้อย
คุณทำอะไรกันเนี่ยฮะ มันง่ายมากเลยนะ
เป็นการทดลองไง
อ่างานทดลอง
การทดลอง
ไม่ถ้า
ง่ายอ่ะง่ายปะ
ไม่แก้วเนี้ยมันใส่มิดอะแล้วจะทำไงอะ
ได้อันนี้ได้
ได้ พี่เป่าเลย
เมื่อกี้ช่วยยังเข้าได้เลย
เออ
แนะนำนี่ใกล้ๆเลย
เงี้ยเหรอ
เออห้าร้อย
เออแล้วพี่ก็เป่า ให้ลมลงไปปุ๊บแล้วมันลมมันก็จะผลัก กระป๋องขึ้น
อ่าแต่แต่ระวังนะระวังมันโดนตาอะไรอย่างเงี้
เห็นไหมเห็นไหม เออ
ใช่ใช่ใช่
ยมันฮาเลยนะ
เอาเอาเมื่อกี้เขียนละ
ฮัลโหล
เมื่อกี้เฉียดละเฉียดละเฉียดละ
หรือจะเอาฮาล่ะเอาฮาแบบโป๊ะเข้าตาอุ้ยอะไรเงี้ย
อ๋อเอาเอาเอาคือ
ได้ได้
คือไม่ได้เน้นจะเอาตังค์หรอกเอาฮาไว้ก่อนใช่ไหม
เอาตังค์ด้วย
ใช่ไม่แต่แปลกใจทำไมพวกมึงไม่เอาฮากัน มันคือรายการพวกมึงอ่ะใช่ป่ะ
แก้วแก้วนี้มันชันไงแก้วนี้มันตื้นมันเลยไม่โดน
เออ อ่า ใช่มึงไม่ให้แขกรับเชิญเอาฮาแต่พวกมึงไม่เอาฮากันอ่ะคือกูงง
อ๋อ อ่ะลองลองลองอันนี้เอาลงป๋องเอาลงป๋อง
ทำไมต้องหลับตา
อ่ะหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง ไอ้ที่มันพุ่งเหมือนงูกระป๋องอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อ่าโอเค
เนี่ยเกือบ
ไม่มีใครได้
ยาก
ห้า
ถือว่าเป่าได้
ไม่มีใครได้ห้าร้อย
อ่ะเดี๋ยวสองอัน
มา แก้ววาย กับ ที่ตวงซีซี
อ่ะ
อ่ะ
พี่ว่าคิดว่าอันไหนได้
อันนี้เปอร์เซ็นต์สูง
ประเด็นสูงกว่านี้ฮะ
อืมอืม
ให้พี่วาทำดีกว่า
อันนี้มันตื้น
อ่ะงั้นพี่ว่าทำ
เดี๋ยวผมทำอันเล็กให้
อ่ะ
อันนี้ได้ เฮ้ย
ถือว่าขยับอยู่
เกลียดหน้ามัน
แรงๆพี่ฟู่อย่างเงี้ย เอ้ย ทุกคน ทุกคน เมื่อกี้เห็นอะไรก็เยอะเพื่อนเอามันเข้าปากเข้าหน้าหมดเลย
ใช่มัน
อ่ะลองอันนี้ลองอันนี้มั่ง
มันดันมันดัน
ลองอันนี้เมื่อกี้อะไรมัน
ลมลม
อ๋อ เปิดมาเลยแหละ แต่ก็เท่อยู่
แต่ ตอนนี้เกาหลีกำลังมา
ตา ตาแดงกำไปแล้วเมื่อกี้ทำอะไร
เกาหลีกำลังมา
อ๋อ
โอป้า
เอ๊ะลองอันนี้ที่ตวงไม่น่ารอดหรอกวะ อันนี้ต้องเอาลงป่องว่ะ
เอาลงดิ
เฮ้ย ได้อยู่
โอ้ย ได้เฉยมา
แล้วอันนี้ไม่ได้เหรอ
ได้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวทำให้ดู
เออช่วยลองเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เกือบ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 
เกือบเหมือนกัน
อ่า
ไหนไหนไหนผมลองดิ
ได้ไหมหรือช่วยรุด
เฮ้ยบัง
ฮะ
โอ้โหบังกล้องเฉย
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเอาออกแล้วเลย
ได้เหรอ
อ่า ไปที่ไปที่ เฮ้ย
อืมโอเคก็คือทำได้ทุกอัน
โอเค ใช่ เรียกว่าภาชนะในบ้านที่เราสรรหามา ทำแบบไอ้หลังนั่นได้
อ่า
อ่า
และไอ้หลังฝากถึงไอ้หลังนั่นด้วยนะ
เฮ้ยเจ๊
เราทำได้ทุกอันเลยทำได้แบบเราเปล่า
ภาษา ใช่ใช่เดี๋ยวแปลให้
อ่า
you you do you do have is is more in is not on เรียกได้ว่าก็สำเร็จ
อ่ะไป อ่าสำเร็จ
วันนี้ถือว่าสำเร็จในทุกเจ็ดแปดอย่างนี้เราทำได้
อ่าแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูว่าคลิปหน้าเราจะไป
อ่า
อ่าฝรั่งเขาจะมีอะไรทำกันเราก็จะ
อ่าใช่ แต่คลิปคลิปหน้านี่มีกับเกินๆมาแล้วว่าอาจจะเป็นทดลองแบบสำหรับ
อ่า
คนที่ สูบกัญชากับคนไม่สูบกัญชาใช่
สายเขียว อ่า
บางมีประเด็นอยู่ว่าคนสูบกัญชาอาจจะทำอะไรได้ไม่ดีเท่าคนที่มีสติ
อ่า
อ่า
เห็นที่ข่าวมีข่าวบอกว่าไปฆ่าคนตายนั่นใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ <laughs> ไม่รู้กูก็ไม่รู้ว่ากัญชาหรือยาบ้าไอ้เหี้ยกูว่างงๆอยู่
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะผม จ้า <laughs> โอเค ไปครับ